ต้องแกะ
สวัสดีลูกค้ามื้อเย็นทุกท่านเลย
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาที่ไหนกันครับผม
อ๋อวันนี้เรามีโอกาสได้พา พี่น้องแล้วก็ลูกๆหลานๆครับมาที่จังหวัดจันทบุรีก็ตรงนี้จะเป็น จะ
ลูกหลานของ
อ่าจะอ่าจะใช่พี่น้องของอ่า
แม่อุแม่เหงิม
ของอ่าเจนสุขใจครับเป็นของแม่อุแม่เสงี่ยมเสพรำแม่อุเจนสุขใจแล้วก็โปรดประโคนนะฮะก็ของครอบครัวของพี่อิและก็พี่คุณก็มากันยี่สิบกว่าคนโดยประมาณนะครับทางด้านนี้เลยกำลังแบบ
เอ่อ อ๋อ อ๋อครับผม มากัน
อันนี้จะเป็นมื้อเย็นนะครับจะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็มีการทุบกันเกิดขึ้นแล้วครับไม่ได้มีเรื่องนะครับก็คือแกะปูกินครับผมก็
โอ้ยระวังสาย
ครับก็จะเป็นปู
และที่สำคัญก็มีสาวโสด
จะเป็นปูประมาณนี้เลยครับ
โอ้ปูใหญ่มากเลย
อ่าประมาณนี้เลย นี่เต็มๆประมาณนี้เลย
ใหญ่มากเลย
ครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับนี่คือปูแบบอ่าไม่อั้นนะครับให้เวลาสองชั่วโมง
จังหวัดไหนฮะ
ครับ
จังหวัดอะไร
ที่จังหวัดจันทบุรีครับจันท์เอ๋ยจันทร์เจ้านะครับคนละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเราอิ่มกันสามมื้อเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนมากินนะครับก็ว่าเป็นอาหารที่สุดคุ้มและมีสวนน้ำให้เราเล่นด้วยนะครับก็เชิญชวนพี่น้องมานะครับวันนี้เรามีความสุขมากมาเที่ยวกับพี่น้องแล้วก็ญาติญาติและลูกหลานนะครับมีความสุขที่สุดหนึ่งปีหรือสองสามปีเรามีครั้งหนึ่งให้รางวัลกับชีวิตของตัวเองครับเราจะได้มีพลังในการต่อสู้ดำเนินชีวิตหรือการทำมาหากินของเราจะได้ มีความสุขยิ่งขึ้นครับมี
โอ้
อ้าวเอิร์ธไม่ได้เอามาให้ดิ ให้
มาไป
ให้มันไปเอา
เป็นไงครับผมอ่าได้มาเที่ยวจันทบุรีครั้งแรก
อ๋อ ดีใจจัง ดีใจ ดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มาเที่ยว
ครับผม
ร่วมพี่น้อง
ครั้งแรกหรือครั้งที่สองหรือครั้งที่สามแล้วเลยฮะ
ครั้งครั้ง ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรก อ่าพี่เคยครับ
ไปสัมผัสบองเลย
พี่เคยครับเป็นไงบ้างครับผม
สบายดีครับ
อ๋อ
ดีใจมากที่มาได้เที่ยว
ครับผม มีความรู้สึกไงบ้างวันเคยพามาเที่ยว
พามาเที่ยว
ครับเป็นไงบ้างครับพาพ่อตาแม่ยายมาเที่ยววันนี้เป็นไงบ้างครับ เห็นลูกอ่าพี่น้อง
เห็น เห็นเห็นเห็นพ่อกับแม่เล่นน้ำเที่ยวสนุกดี เราเราก็ดีใจด้วย
ครับผม
นะครับ
เห็นลูกหลานมา
เห็นลูกหลานมาก็ดีใจ
นี่ก็เจ้าภาพใหญ่นะครับที่
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการพาลูกหลานมาเที่ยวในครั้งนี้
จะภาพใหญ่อยู่นู่น คนจัดทริปอยู่นู่น
คนจัดทริปแต่ว่าคน อ่าช่วยในส่วนตรงนี้ก็นี่คือเจ้าภาพนะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
เป็นไงครับอ่าวันนี้มาเที่ยวมีความรู้สึกไงบ้างครับผม
ว้าวมากค่ะ อาหารเยอะมาก
เยอะมากเลย
อยากให้มากันเยอะๆค่ะ
ครับผมสุดยอดเลย ครับผม อาเปาเป็นไงบ้างมาเที่ยว วันนี้มีความรู้สึกไงบ้าง ตั้งแต่เช้าจนถึงเนี้ย
ก็สนุกดีครับ
โอเค
กินอิ่มดีครับ
ประทับใจตรงไหนบ้าง
กินอิ่มดีครับ
กินอิ่ม
ของกินอร่อย
วันนี้มีความรู้สึกไงบ้างครับผมที่ได้มาที่นี่ครับผม
เต็มปากเต็มคำเลยครับ
เต็มปากเต็มคำเลยอ่า
อร่อยมาก
จันเจ้ามากี่ครั้งแล้วครับที่นี่
ครั้งแรกเลยครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับผม
ประทับใจเลยครับผม คืออาหารการกินคือถ้าเต็มสิบก็ให้สิบเลย
โอ้โหครับผมสุดยอดเลย อ่ามีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ที่มาเที่ยว
สุดยอดเลยค่ะ สนุกมาก อาหารอร่อย ตูตู
อันนี้คือปูเล่นเวทครับ
อ๋อปูทำไมปูเล่นเวทคืออะไร
มีกล้าม
อ๋อมีกล้าม หนูเป็นไงบ้างฮะ อร่อยหนูคือเป็นไงบ้างคะ
มันจะไม่มีแรงอ่ะ
โอ้มีความรู้สึกไงบ้างครับที่มาเที่ยววันนี้นะครับผม
โอ้สบายมากเลยจ้า ขับรถมาเหนื่อยมากเลยจ้า
แต่พอมารู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
อบอุ่นมาก อยู่กันหลายคนมาก ครอบครัว happy
happy เลย อ่าเป็นไงบ้างคะ
น้องมะปรางอร่อยไหม
น้องปราง
นี่นี่อร่อยไหมลูกนี่นี่ดูกล้องตาพี่ลูก
มองกล้องหน่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะบอกสิ
อ่าเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับวันนี้ อร่อยมาก เป็นไงบ้างครับผม
นี่นี่เนี่ย
ยอดมากเลยครับ
โอ้สุดยอดมากเลยโอ้สุดยอด
เอาอะไร
อ่าเป็นไงบ้างครับผมวันนี้อ่าที่มาที่นี่ครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับประทับใจตรงไหนบ้าง
ปูค่ะ
อ๋อประทับใจปู
ใช่ ไม่สบายก็จะกิน
ครับผม
จะกินเยอะ
ครับผม ไม่สบายก็จะกิน อ่าน้องเอิร์ธเป็นไงบ้างครับวันนี้
ๆแซ่บมากค่ะ
อะไรนะ
แซ่บมาก
แซ่บมากประทับใจตรงไหนบ้างครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
มีหอยนางรม
พี่ต่อยสวัสดีครับผม
ครับ
ประทับใจ
สวัสดีค่ะ
ประทับใจหลานจ่ายตังค์
อะไร
ขอบคุณเจ้าภาพ
อ่าพี่ต่อยครับสวัสดีครับผมอ่า มาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับผมจันทร์
สองครั้ง
อ๋อสองครั้งแล้วประทับใจไหมครับอ่า
ประทับใจกุ้งตัวใหญ่ๆ
อ๋อกุ้งตัว
ปลาตัวใหญ่ๆแล้วก็ปูตัวใหญ่ๆ
ครับผม
ค่ะสนุกมาก
สนุกมากเลยวันนี้
อร่อยมากด้วย
โอเคครับ อ่าลืมสัมภาษณ์ทางนี้อ่าอ่าเป็นไงอ่ายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยววันนี้ลูกหลาน
ปลื้มแล้วก็ตื้นตันทุกคนได้มาแบบ happy มีความสุขด้วยกันค่ะ
ครับผม
ของใครไหนของใครยังไม่ได้
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณอรนภาหรือน้องเหนียงนะครับผมเป็นยังไงบ้างที่ได้มาทริปนี้กับเอาอุญาติพี่น้องเยอะแยะมากมายนะครับผมมีความรู้สึกไปบ้างครับผม
ก็ดีใจค่ะที่ได้อยู่ทานข้าวมื้อเย็นกับครอบครัวค่ะได้พร้อมหน้าพร้อมตากัน
พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
โอ้เห็นครอบครัวบรรดาญาติ
ค่ะ
นี่ขนาดมายังไม่หมดนะเนี่ย
มายังไม่หมดค่ะอันนี้อันนี้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม อ่า
หนูวันนี้มากินปูอร่อยไหมนะจ๊ะ
อร่อยค่ะ
อ๋ออร่อยใช่ไหม เออ
กุ้งก็เยอะใหญ่
เออดีถ้าถูกใจอร่อยก็โอเค
เที่ยวหน้ามาใหม่
เที่ยวหน้ามาใหม่ค่อยพามาเลี้ยงอีกนะ
โอเค
เป็นไงอ่ามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ดีครับอาหารอร่อยครับ
อาหารอร่อย อามอนให้สัมภาษณ์หน่อย
ครับ
กับข้าวเต็มสิบ
อยากพูดอะไรมาเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้าง
มีมีความสุขมากครับ
มีความสุข
ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาโอเค
ขาดพ่อกับแม่
หนูมากับญาติพี่น้องลุงป้าน้าอาเป็นมีความรู้สึกไงบ้าง อะไรนะ อ่ะลองพูดสิ อาย เขิน อยากพูดอะไรอ่ะพูดมาประทับใจตรงไหนบ้างวันเนี้ย ที่ไปเที่ยวมาประทับใจส่วนไหนของที่นี่
อาหารค่ะ
อาหาร เครื่องเล่น หรือแพหรือประทับใจตรงไหนมีแพมีเครื่องเล่นมีอาหารตรงเนี้ย
ทั้งหมดเลยค่ะ
ประทับใจทั้งหมดเลย
แต่น้องจะกินอะไร
โอเคขอบคุณมากอ่ะ bye bye กล้องหน่อย
ปลากระพง
งงไหมเนี่ย
เอาไว้ตา
เจไตรทอดทอดงั้น
ไตรนุ่มติดเด้อมารู้
ปลากระพง
ปลากระพง
พงทอดน้ำปลา
ยังไงไตรน่ะยังแม่นน่ะ
อ่า อร่อย
อร่อยมาก
ๆอร่อยมากๆถ้าเมียทำให้กินอร่อยยิ่งกว่านี้
ๆใช่เลย
ลุง มีความรู้สึกไงบ้างมาเที่ยววันนี้
รู้สึกว่าสบายใจทุกอย่าง
อ๋อสบายใจทุกอย่างเลย
ทุกอย่างกินข้าวก็อร่อยอะไรก็อร่อย
โอ้ครับ
อิ่ม อิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มอกอิ่มใจ ครับผม
อิ่มจิตใจด้วย
อิ่มจิตใจด้วย
กับลูกกับหลาน
ครับผมโอเคครับผม ขอบคุณลุงมากครับผม
ครับครับครับ
แม่บอกว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็น เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเขาใช้ค้อนทุบปู
ทะเล ค้อนทุบ หน้าอร่อยอร่อยมาก กินจนลูกเขยลุกไม่ขึ้น
นี่เอาโชว์ปูอ่ะปู
อร่อยอร่อย
เพิ่งเห็น
มาดามดูไบ
มาดามดูไบ
มาดามดูไบมากินปูครั้งแรก ตกตะลึงใช้ค้อนทุบ
ตั้งแต่เกิดจากท้องแม่ท้องพ่อก็เพิ่งได้กินแหละน้องเอ้ย นี่แหละประสบการณ์ครั้งแรกได้ผัวก็ได้ได้
นี่กุ้งหน้าเท่าหน้าหน้าเท่ามาดามดูไบเลยกุ้งอ่ะ
ได้ผัวชาวนาก็ไม่เคยเห็นกุ้งนี่แหละเพิ่งเคยเห็นกุ้งค่ะ
กุ้งตามทุ่งนาไง
เออทุ่งนามันเห็นแต่ตัวแต่ไม่ได้
เห็นแต่ฝอยๆนะ
อ๋อ
เห็นแต่ฝอยๆกุ้ง
นี่แหละครั้งแรกชีวิตเกิดมาเพิ่งก็ได้เข้าหรอกฮะร้านอาหาร
ครับ โอเคครับผมปลื้มใจปลื้มใจลูกหลานพามาเที่ยว
ปลื้มใจมากๆเลยปลื้มใจมากๆเลย ที่ได้พาลูกพาหลาน ลูกเขยผัวมากินร้านอาหารทีหนึ่งก็มีความสุขมากที่สุดเลยในชีวิตบอกยาย แค่นี้แหละน้อง
ไปเรียนแล้วล่ะ อายเบิ่งเวลาสิปาสิไกสิเที่ยง ตัวว่าไปเรียนที่แท้ไปหลีเคียงนัดผู้บ่าวมานั่งเคียงหัวซบกัน กลางคืน รวมใจยัง อยาก ใจยังให้เป็นไปไล่